เฮ้ยไอ้เชี่ยทำไมมันเดือดไว้กันหมดเลยอะ
เอ้าไอ้เหี้ยเกมเกมแบบว่าอัพตัวใหม่มาคนเก่าก็กลับมาเล่นดิ
<laughs> คือกูจะบอกว่ากูยังแบบเล่นตั้งแต่ที่ยังไม่ยุคแบบที่เขาแบบหมุนหนีผีอะที่เขาเรียกว่าเจ็ดสิบสองอะ
อ่า
ที่แม่งมีคนคิดขึ้นมาไอ้เหี้ยเป็นฝรั่งอะ แล้วทำท่านี้กูว่ามันทำตาม
อ๋อ
แต่นั่นก็เลิกเล่นแล้วนะคนที่คิดขึ้นมา
แต่กูเล่น
เชี่ยน่ากลัวว่ะ
ตอนไหนวะมาสเตอร์จีอ่ะรู้จักปะที่เขา cast Dead by อ่ะ
อ๋อ เออเออ
มาสเตอร์จีเกมเมอร์เล่นตอนอะไรครับ
จานเจดิ กูกำลังคิดอยู่ว่าเวลาเรา stun โอ้โหเฮ้ยเอ้ยแม่งด่าน Resident สัตว์เซ็งว่ะ
เล่นทุกคนเลยวะเราทำไงเกมต้องทำไง
อุ้ย ทำไมไม่เกิดใกล้ผียังวะไอ้เชี่ยแป๊บเดียวผีอยู่ของเราละ
อะไร
พ่อมึงอะ
ไม่เห็น โอเคกว่าละ
เรียบร้อยแม่งมาแน่ แม่งมาแน่ แม่งซาริโอมาแน่
ผีตัวอะไรอ่ะ
อย่าโลก
ไม่ใช่กูดีอะไรกัน
น่าจะ น่าจะกระสือนะ
อะไร
ตั้งบล็อกแม่งเลยเฮียมึงไม่ต้องหนี กูกำลังงงอยู่ว่าถ้าเกิดเรา stun กระสือแล้วกระสือมันลอยหัวมันจะข้ามไม้ปะวะ
กูเห็นกูเห็นว่ามันตีข้ามไม้นะ
อะไรอย่างนั้น เออ ก็แม่งลอยนะเว้ยกูจะไป stun แม่งระหว่างลอยยังไงวะเนี่ย
ไอผีอยู่ใกล้กูอ๋อกูเห็นแล้วกระสือจริงวีดมันพุ่งไปหาพวกมึงแล้วเพื่อนเออ
กระสือเหรอ
ตัวตัวยาวๆเฮีย
อย่าพึ่ง
กูอยู่ตรงโถงอะ
ไอเชียกระสือจริงด้วยกูเห็นแม่งลอยมาแล้วอะ
ลอยอย่างเร็วอะ
น่ากลัวว่ะ เหี้ยน่ากลัวสัตว์
แม่งลอยอย่างเร็วอะ
เฟี้ยวจัด
วิ
มาไล่เพื่อนอยู่นะปัดไฟเลย ปัดเสร็จแล้ว โอ้ยเหี้ยเหมือนเพื่อนจะโหดด้วยดิ
กูอยู่ตรงกลางอะรูปปั้นเลย
โอเคเพื่อนกูกำลังไป นี่จะบอกเลยนะว่าใครเล่นด่านเออเล่น Resident Evil มาเนี่ยมึงมาเจอด่านเนี้ยสบาย
อ่า
มึงพูดมึงพูดอยู่ตรงรูปปั้นนี่กูรู้เลยนะมึงอยู่ตรงไหนอะ <laughs> แม่งคือแบบด่าน
ไม่
Resident Evil เลยอุ้ยโทษทีเพื่อน
บีดไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันจะหนีอะไรมันไล่เพื่อนอยู่เพื่อน
กลัวกูกลัว
ไม่ต้องกลัวมากูเกมเนี้ยกูแบบเปลี่ยนคนละคนละ
อะไรไอ้เหี้ยแต่หัวใจมันเต้นแรงเกินเหมือนมันอยู่แถวนี้เลยวะ
เฮ้ยกูดูอยู่เพื่อนกูมี perk มองเพื่อนมันมันไล่เพื่อนอยู่
โอเคโอเค เห็ดเห็ดทำอะไรได้
ไม่ใช่ละ อะไรนะ
เห็ดข้างหลังมึงอะสีเขียวๆอะ
ไม่รู้เลยว่ะน่าจะอันใหม่
เริ่มเก็บไปละ
โอ้ยเพื่อนแม่งจูโคตรนานเลยว่ะ
แล้วถ้ากูปล่อยเมาส์ซ้ายมันจะหลุดไหม
เอ้ยมึง ไม่รู้
แล้วกูปล่อยเมาส์ซ้ายแล้วนะ
เหมือนเหมือนมันจะมานะเพื่อน
เออแต่จะเสร็จแล้วดิ
เหมือนมันจะมานะเพื่อน ไอ้เบน เบน กระสือกระสือ โอ้ยคือล่าเป็นคนว่ะมีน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 
อะไรกู
มีนไอ้เชี่ยมึงจะสิบสองใส่แม่งแม่งงงอ่ะไอ้มีนไอ้เชี่ยร้องกูเล่นไม่เป็นตามมาดิตามมาดิ
โอ้ยเหี้ย
มาไม้มาไม้ โอ้ยเช็ดอย่าเพิ่งพาไม้นะมึงอย่าเพิ่งพาไม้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 
โอเค
เอ้ยไอ้เหี้ยติดเหี้ยไปแล้วไอ้
โอเคกู
ไอ้เหี้ยมึงจะสิบสองใส่แม่ง ไอ้เหี้ยมีนมึงโหดเหมือนกันดีกว่า
เออไอ้เหี้ยติดเสา
เลยนะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูส่องไฟฉายให้
โอเคโอเคโอเค มันจะพยายามจะอุ้มกูแต่มันทำอะไรก็ไม่รู้อะ มันบอกว่า
โอเคโดน
เหมือนมันแค้นอะ
เรียบร้อยไปมีนไปมีนไป
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
มีนไป มีนไปมานี่มานี่มานี่มาที่เดิมมาที่เดิม มานี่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 
ไอ้เหี้ย
มีมีตามมามีตามมามีตามมา
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
พาไม้เดี๋ยวมึงเนี่ยมึงวิ่งผ่านไปเลยมึงวิ่งผ่านไปเลย มึงวิ่งผ่านไปเลยมึงวิ่งผ่านไปเลย โดนกูอีกระสือไอ้เหี้ยกูสตันไปตอนลอยเลยเว้ยกูสตันไปตอนลอยไอ้เหี้ย
อะไร
เหี้ยกูสตันไม่ตอนแบบมันเป็นหัวเป็นหัวอย่างเดียวอะ เมื่อกี้ ไอ้ตัดตรงนี้ตันเพื่อนป๊อกกระสือมาแล้ว
โอเคกู
เหมือนกูจะโดนอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่ก่ออยู่ข้างหลัง
เจาะข้างหลังไอ้เหี้ยจะตายแล้วเนี่ย
โอ้ยเหี้ย ไอ้มันมัน
ไอ้เชี่ยไม่ใช่อะไรแล้วแล้วมันดูโคตรยากเลยว่าแม่งลอยมาหรือเปล่า
ใช่
มันดูยากสัตว์เลยอะ
กูอยู่กูอยู่ตรงกลางกูโดนแขวนมันไปหาเพื่อน
เฮียแต่เมื่อกี้กูสตาร์ทมาได้ว่ะเพื่อนกูเห็นมึงละเดี๋ยวกูไปช่วยกูขอฮิวตัวเองก่อน
โอเค ไอ้มันมามันมาหากู เฝ้าเลยอ่ะโอ้โห
เอาเลยนะเดี๋ยวกูขอไปฮิวก่อนแล้วเดี๋ยว
กลายร่างเป็นคนแล้วมันก็เดินไปไหนก็ไม่รู้อะ มันไปหามึงอะบีด
มึงใช้คนเดินไปไหนอ๋อ
เออเอาเดินกลับมาอีกแล้ว
หายละ โอเค
เฝ้ากูดิ
กูหาที่ฮิวอยู่เนี่ย เฮ้ยจะครึ่งหลอดแล้วบอกนะ
เลยแล้วดิ
บ้ายัง
เอาเหรอ มันเป็นหลอดไม่ไม่เหมือนแต่ก่อนอะ มันล็อกตะขอเงี้ยเหรอ
เออ เวละเวที่ฮิวละ
เมื่อไหร่มันจะ
กินอะไรเรืองแสงนะ กินลาเรืองแสงโอเค
เมื่อไหร่มันจะหยุด ไอ้เหี้ยมันมองหน้ากู
โอเค
มันมองหน้ากูมันแบบว่าจะเอากูอะเหมือนมันแค้น
โอเคโอเค เชียร์เพื่อนมึงจะมึงจะครึ่งหลอดแล้ววะเจอไม่มีใครช่วยมึงเลย
จริง
เพื่อนเมน
แค้น ไอ้เหี้ยมันเฝ้า ไอ้เหี้ยกูโดนแทง
เย้ยอย่าเพิ่งโอ้ยมีสวยไอ้เหี้ยสวยตัด มาช่วยแล้วเพื่อนกูมาช่วยแล้วเพื่อนไอ้เหี้ยมันเป็นกระสือระวังระวังมันเป็นหัวมันมีแต่หัว ระวังระวัง มีมีมีข้างหน้าข้างหน้าคือทางออกมีข้างหน้าคือทางออกมึงตรงมาเมื่อกี้
เหี้ย โอเคโอเค
มีข้างหน้าคือทางออกกำลังเปิดประตูอยู่
กูวิ่งอยู่กูวิ่งอยู่กูวิ่งอยู่
กระสือมาเปล่าวะ อย่านะอีกระสือ
ไอ้เหี้ยจะเอากูคนเดียวเลยเว้ยเฮ้ย
มีมึงตรงมาเลี้ยวขวา
เฮ้ย
ตรงมาเลยตรงมาเลยตรงมาเลยกูเปิดประตูรออยู่
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ตรงมาเลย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  มาไล่เพื่อนอยู่มาไล่เพื่อนอยู่
เอ๊ะ
โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเรามาฮิวกัน ฮิวให้หน่อยฮิวให้หน่อย ฮิวให้หน่อยฮิวให้หน่อยจะไปช่วยเพื่อน
ฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิวอยู่
เฮ้ยเพื่อนแม่งรอดละ ตัวนี้ยังไม่ค่อยเป็นว่ะ ไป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 กระสือมากระสือมา คนไอ้มีนมึงล้มไอ้เหี้ยไปไปไปคานไปคานไปคานไปมีนคานไปคานออกไปคานออกไป
ไอ้เหี้ยกูโดน ขาดอยู่ขาดอยู่ขาดอยู่
เออไปไปไป เฮ้ยยังกระสือนะคนที่ไหน
เอ้ยกูรอดแล้วกูรอดแล้วเพื่อน
เหี้ยอีกระสือ อย่ามาทำร้ายกูออกไปจากกูนะอีกระสืออ้าว